Capture Card เนี่ยกล้องเข้ามาปุ๊บ ยู เอส บี สาม ต่อเข้าไปที่คอมพิวเตอร์จบเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับของการ Set Stu Live สดนะครับ ก็วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับ ที่จะทำให้การทำวิดีโอไลฟ์สดของเพื่อนๆเนี่ยเป็นวิดีโอไลฟ์สดแบบมืออาชีพมากๆนะครับ ก็จาก อี พี ต้นๆเลยที่เราได้ทำมาก็จะมีเรื่องไมค์เรื่องแสงนะครับ แต่ว่าเรื่องกล้องเนี่ยเรายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงมันเลยนะครับ ยังเป็นสมาร์ทโฟนทำการไลฟ์ผ่านตัวแอปพลิเคชันของ Facebook เองนะครับ ด้วยตัวแอปพลิเคชันของ Facebook เนี่ยคือภาพที่ได้ออกมามันไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของความเสถียรเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดี บางทีเราไลฟ์สดไปนะครับเขาก็จะมีการลดคุณภาพอะไรต่างๆนะครับ พวกความละเอียดภาพต่างๆเนี่ยมันก็จะเด้งไปเด้งมานะครับ การไลฟ์ของเราเนี่ยบางทีก็ชัดบ้าง บางทีก็ drop ลงบ้างนะครับ ด้วยตัวแอปของเขาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ทำไลฟ์กันนะครับ ให้ดูมือโปรมากขึ้น เริ่มที่ชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัวกล้องนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราใช้เป็นสมาร์ทโฟน แต่คลิปนี้เราจะเปลี่ยนกล้องจากสมาร์ทโฟนนะครับ ให้เป็นกล้อง Compact Mirrorless หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดผมแนะนำเนี่ยกล้องที่ทำไลฟ์ดีนะครับ แล้วก็ auto focus ดีนะครับ ก็จะเป็นของ Canon พวก สองร้อย ดี Mark ทู อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ตัวคูณนะ จะไม่ใช่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ Full Frame นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงมากนะ ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเป็น Mark วัน ซึ่งถ้าเกิดใครไปซื้อ Mark วัน มา ตัวนั้นจะไม่ใช่ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต้องไปซื้อตัวที่มันเป็น Mark ทู นะครับ Mark ทู เนี่ยติดเลนส์ สิบแปด ห้าห้า มาก็อยู่ที่ราคา หมื่นแปดพัน นิดๆนะครับ เรายังสามารถที่จะไปซื้อเลนส์พวก ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด หรือว่า สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด ถ้าเกิดเป็นกล้องแบบนี้ จี เจ็ด เอ็กซ์ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ตัวเล็กพกพาง่ายนะครับเผื่อเพื่อนๆจะเอาออกไปถ่ายรูปเที่ยวถ่ายวิดีโอเที่ยวด้วย ก็สามารถที่จะใช้ตัว จี เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้ได้ ตัว จี เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้ราคาจะแพงกว่าตัวกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยครับ ตัวกล้องนะครับที่เราจะนำมาใช้ในการทำไลฟ์เนี่ยกล้องต้องเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ กล้องที่เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ จะสามารถที่จะเอาแต่สัญญาณภาพออกไปได้ ไม่ต้องติดพวกข้อมูลต่างๆไป ถ้าเกิดหน้าจอเรามีพวกข้อมูล Speed Shutter ไอ เอส โอ อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดเป็นกล้องที่ไม่ได้เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย มันก็จะติดเข้ากับ Capture Card ของเราด้วย แล้วก็ถ่ายทอดลง Facebook ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้มันเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ถามคนขายก็ได้ หรือว่าเราจะสามารถ search หาข้อมูลก็ได้นะครับ กล้องที่เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ผ่านไปเรื่องกล้องนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยทำการไลฟ์สดผ่านตัวกล้องพวกนี้ได้ พวก ดี เอส แอล อาร์ Mirrorless อะไรต่างๆเนี่ย คือต้องมีตัวนี้ Capture Card ตัวนี้จะเป็นตัวต่อสัญญาณภาพจากกล้องเข้าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพื่อถ่ายทอดสัญญาณภาพเข้าไปในแอป Facebook อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัว Capture Card ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นเช่นกัน แต่ว่าตัวนี้ที่ผมเลือกมาเป็น Mokose หรือ Mokose นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทแหละ แต่ตัวนี้มันมีข้อดีกว่าตัว Capture Card ธรรมดาทั่วไป สังเกตที่ตัว Capture Card ธรรมดาทั่วไปแบบนี้นะครับ มันก็จะมีแค่ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี เพื่อจะเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ แต่ว่าของ Mokose ตัวนี้นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ in ปกติเหมือน Capture Card ทั่วไปนะครับ มีไฟบอกสถานะ แต่ว่ามันสามารถที่จะเสียบไมโครโฟนได้นะครับ มันมีช่องไมโครโฟนแล้วก็สามารถมอนิเตอร์เสียงได้ที่ตรงนี้เลย บางทีเราไม่อยากได้เสียงที่มาจากตัวกล้องผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ เสียงมันอาจจะ drop ไปนะครับ เราก็จะมาต่อตัวไมค์เนี่ยเข้ากับตัวกล่อง Capture Card เลยเพื่อลดทอนการส่งสัญญาณหลายๆทอดนะครับ ก็คือตัวเนี้ยต่อเข้ากับ Capture Card เราจะได้เสียงที่ดีกว่าต่อเข้ากล้องแล้วผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แน่นอนครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะมี ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ เราสามารถที่จะเอา เอช ดี เอ็ม ไอ out เนี่ยออกไปที่จอมอนิเตอร์ก็ได้ Capture Card ของ Mokose หรือ Mokose นะครับ ตัวนี้ก็ราคาสูงหน่อยแต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะใช้กับ Capture Card แล้วก็กล้องนะครับ ที่เราต้องมีก็คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ขึ้นอยู่กับกล้องของเพื่อนๆนะครับ ว่าเป็นหัวอะไรเป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ธรรมดา เราก็ดูพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ของกล้องเราก่อนว่าเป็นแบบไหน แล้วเราก็ซื้อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนั้นมา เรามีกล้องมี Capture Card แล้วนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปที่เราต้องมีก็คือเสียงเสียงของเราในการไลฟ์สดเนี่ยขายสินค้าสอนหนังสือรีวิวต่างๆนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องให้เสียงของเราเนี่ยดีมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีไมค์นะครับ ตัวที่ผมจะใช้ในเซตนี้นะครับ จะเป็นไมค์ Saramonic เป็นไมค์ wireless ไร้สายนะครับของ Blink ห้าร้อย ชุดนี้ บี หนึ่ง ตอนนี้ราคาอยู่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ราคาลดลงมาละ หรือว่าถ้าเกิดใครมีงบเหลือนะครับ เราก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้มาก็ได้ ถ้าเกิดเราพูดคนเดียวนะครับ ตัวนี้ผมถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ Rode ด้วยครับ เรื่องสัญญาณของเขาดี แต่ข้อเสียของเขาคือต่อได้แค่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ พูดได้แค่คนเดียว เพราะว่ารับสัญญาณหนึ่งตัวส่งสัญญาณหนึ่งได้แค่นี้ครับ ตัวส่งสัญญาณสองอะไรอย่างนี้ไม่ได้ ตัว Rode Wireless GO ทำไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดทำได้ก็ต้องซื้อสองชุด แล้วก็ต่อกับมิกเซอร์อีกนะครับ ซึ่งมันยุ่งยาก มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะมีพิธีกรพูดกันสองคน ในตอนที่สมมุติว่าผมทำอยู่เงี้ย มีผมหนึ่งคน แล้วก็มีเพื่อนผมหนึ่งคนนะครับ เราก็ไปดู Saramonic ตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นชุด บี สอง มันจะมีตัวส่งสัญญาณแบบนี้ที่ติดกับพิธีกรนะครับ ให้สองตัว แค่นี้เราก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้แบบสองคนแล้ว กล้องได้แล้ว Capture Card ได้แล้วนะครับ เรื่องเสียงเราก็ได้แล้ว ต่อไปเนี่ยเราจะทำให้วิดีโอไลฟ์สดของเราเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้นก็เรื่องแสงนะครับ แสงตอนนี้ถ้าเกิดผมไม่มีไฟสตูดิโอต่อเนื่องแบบนี้นะครับ คือแสงที่ได้ออกมาก็จะเละเทะไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมีต่อไปก็คือไฟสตูดิโอครับ ณ ตอนนี้ไฟสตูดิโอเนี่ยมีทำออกมากันหลากหลายรุ่นมากเลย แต่ว่าตัวที่ผมจะแนะนำนะครับ Nicefoto ไฟต่อเนื่องสตูดิโอแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวนี้ตัว เอช สี่ พัน บี ที่ผมถืออยู่ ราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้เรื่องวัสดุก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เรื่องคุณภาพ ซี อาร์ ไอ หรือว่าค่าตรงสีเนี่ย ตัวนี้ก็ทำได้ดีเลยครับ ได้ถึง เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกนะพอเราได้ไฟนะครับ เราก็ต้องมี soft softbox ตัวนี้ที่ผมจะใช้จะเป็นของ Nicefoto เหมือนกันราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท เป็น softbox แบบทรงสี่เหลี่ยมก็ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยแสงที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็น softbox ตัวนี้ของ Nicefoto นะ เป็น softbox ทรงเหลี่ยมราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท รูปทรงเขาก็ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ คุณภาพดีแข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ก๊องแก๊งไม่ใช่พลาสติกนะ เป็นเมาส์โบเว่นด้วย ผ้า soft ของเขาเนี่ยโอเคมากๆนะ เทียบเท่ากับ Aputure ได้เลย คือไฟนะครับผมจะใช้ เอช ซี พัน บี แค่ดวงเดียวอ่าสาดมาเลย แล้วก็ใช้ไฟแท่งตัวนี้ของ Yongnuo เป็น fill light เหมือนเดิม เกิดไม่มีเนี่ย ตอนนี้คลิปผมคือฝั่งนี้มืดเลย แต่ถ้าเกิดมีขึ้นมาปุ๊บ อ่ะ มันจะสว่างขึ้น ถ้าเกิดเป็นตัวไฟแท่งเงี้ย คือมันสามารถที่จะตั้งตรงไหนก็ได้ ใช้พื้นที่น้อยมากๆนะ ขาของ iPhoto เนี่ย คุณภาพเขาก็ดีมากๆ อันนี้ผมใช้มาหลายคลิปแล้วนะ ราคาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถที่จะหนีบสมาร์ทโฟนก็ได้ หรือว่าหนีบกล้องพวก mirrorless นะครับ หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ รุ่นเล็กที่ไม่ได้ใหญ่มาก เลนส์ไม่ได้ยาวมาก ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้ และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดเลยที่เราจะมาเซตไลฟ์กันวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะใช้โปรแกรม โอ บี เอส นะครับในคอมพิวเตอร์เพื่อทำการไลฟ์สดนะครับ ไปยัง Facebook ของเรา โอเคครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตัวไฟก่อนนะครับ ตัวให้แสงสว่าง ก็เซตนี้ทั้งเซตนะครับ เป็นชุดเซตของ Nicefoto นะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ตัวไฟที่ให้แสงสว่างหลักแล้ว แล้วก็ไฟตรงนี้ที่เปิดรายละเอียดฝั่งมืดนะครับ เรียบร้อย นี่แสงที่ได้ก็โอเคนะ ก็ต่อไปนะครับ เราจะมาตั้งกล้อง เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็น จี เจ็ด เอ็กซ์ ตั้งไว้ตรงนี้เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็น Capture Card แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เราก็เอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเข้าไปที่กล้องได้เลย จี เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะ ซึ่งเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบเล็กมากๆ สายฝั่งนี้นะครับ เราจะเสียบเข้าไปที่ Input ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้รูปลักษณะแบบนี้ แล้วก็สายที่เขาแถมมาให้ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ เราก็ต่อเข้าไป ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ เราเสียบเข้าไปเลย แล้วเราเข้าไปต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ Capture Card เนี่ยจากกล้องเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ ยู เอส บี สาม นะครับ ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้ในชุดต่อเข้าไปที่คอมพิวเตอร์จบเรียบร้อยนะครับสำหรับเซตนี้ แค่นี้เองกล้องนะครับต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ปุ๊บเข้ามาที่ Input ในกล่อง Capture Card แล้วก็ต่อจาก ยู เอส บี สาม นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์ แค่นี้คือขั้นตอนการต่อเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวกล่อง Capture Card ของ Mokose มันสามารถที่จะเสียบไมค์ได้ เพื่อลดทอนนะครับการส่งสัญญาณเสียงเนี่ยผ่านตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เราจะต่อตรงเข้ากับกล่องเลย เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีกว่า เสียบเข้าไปที่ตัวรับสัญญาณนะครับนี้อ่าแล้วก็ตัวส่งสัญญาณนะครับที่ติดกับพิธีกรเนี่ยเราก็สามารถที่จะเหน็บได้เลยตัวชุดของ Blink ห้าร้อย นะครับเขาจะมีแถมสาย Lavalier Micro แบบนี้มาให้ด้วย เห็นไหมว่ามันมี Auto Focus ที่ดีนะครับ แล้วก็ไอ้พวกข้อมูลพวกนี้จะไม่ส่งไปยังหน้าจอข้อมูลของเรานะ ในโปรแกรม โอ บี เอส เพราะว่ากล้อง จี เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้เขาเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ถ้าเกิดแนะนำนะครับ ผมแนะนำเป็นกล้อง อี โอ เอส สองร้อย ดี Mark ทู นะครับ เพราะว่าตัวนั้นน่ะเขาสามารถที่จะถอดเปลี่ยนเลนส์ได้แล้ว คราวนี้เราจะมาดูโปรแกรมในคอมพิวเตอร์กัน โอ บี เอส นะครับสำหรับตัวนี้ที่ผมจะใช้ในวันนี้อันนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่เขาฮิตใช้กันมากที่สุด โอ บี เอส นะครับปุ๊บเรากดเข้ามา อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ แถบด้านล่างที่เราจะมา setting กันนะครับ มี scene นะครับ มีซอส แล้วก็มีลายของเสียงด้วย ตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ เราจะมาเริ่มตั้งค่าก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะตั้งค่าที่ตัวนี้ฉากนะครับ เราจะบวกฉากเข้าไปปุ๊บตั้งชื่อได้ ร้อยนี่ตอนนี้นะครับเราก็เพิ่มฉากเข้าไปแล้วปุ๊บเสร็จแล้วเรามาเพิ่มซอสตรงนี้นะครับอ่ามันจะมีให้เราเลือกหลายอย่างมากเลย Audio Input Capture Audio Output Capture นะครับอ่า Display Capture Image Set Show ต่างๆเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับฉากรูปภาพนะเราสามารถใส่ไปได้แต่ว่าวันนี้เราจะทำการไลฟ์ผ่านตัวกล่อง Capture Card เราก็จะเลือกเป็นตัวนี้ครับ Video Capture Device เราก็กดเข้าไปเลยอ่าแล้วเราก็สามารถที่จะตั้งชื่อตรงนี้ได้นะครับ เรียบร้อยตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้เราก็มาดูที่ตัวอุปกรณ์ อุปกรณ์เนี่ยมันจะมีกล้องที่มันเป็นอยู่ใน iMac ของผมเนี่ยก็จะเป็น FaceTime เอช ดี ในตัว แล้วก็เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Capture Box ขึ้นมา เราก็เลือกไปเลย แค่นี้เองครับ รูปก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เรียบร้อยเสร็จสรรพ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดู Preset นะครับ Preset ตัวนี้มันจะมีหลายค่าให้เราเลือกมากเลยนะครับเนี่ยหนึ่งสองแปดศูนย์นะครับคูณเจ็ดสองศูนย์ก็คือ เจ็ดสองศูนย์ พี หรือว่าจะเป็น High ก็ได้นะครับ High นี่ก็คือเต็มหน้าจอแบบอย่างเงี้ยเจ็ดสองศูนย์นะครับคือมัน crop อยู่แค่นี้เอง แล้วก็อันนี้คือสัญญาณภาพนะครับที่มาจากตัว จี เจ็ด เอ็กซ์ เห็นไหมว่ามันจะไม่มีข้อมูลใดๆติดมาเลยตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบ clean clean เลยนะครับคราวนี้เรามาดูเสียงนะครับเสียงเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้เลยแบบนี้นะครับถ้าเกิดเสียงดังไปมัน peak ไปนะครับเราก็สามารถที่จะลดได้ตรงนี้บวกนะครับบวกแล้วก็เป็น audio input capture นะครับอันนี้เราจะมาเลือกอุปกรณ์เสียงกันนะครับมี built-in microphone นะครับมี Mokose ยู เจ็ดสิบ เอส Audio นะครับแล้วก็ Mokose ยู เจ็ดสิบ เอส Mic เราจะเลือกเป็น ยู เจ็ดสิบ เอส Mic นะครับตกลงแล้วก็ผมจะปิดเสียงตัวนี้ไปตอนนี้เสียงมันยังไม่ขึ้นเพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดตัวไมโครโฟนนะครับปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำการเปิดตัวไมโครโฟนแบบนี้แล้วก็เปิดตัว wireless ของเรานะครับเสียงก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมที่มันเด้งๆขึ้นตรงนี้นะครับเราใช้เสียงจากไมโครโฟนที่ต่อเข้ากับกล่อง Capture Card นะครับโอเคแค่นี้นะครับคือเสร็จสรรพแล้วเราพร้อมที่จะทำการไลฟ์สดแล้วนะครับตอนนี้เสียงได้แล้วภาพได้แล้วนะครับโปรแกรมเขามีอยู่เท่านี้เองต่อไปมาดูการ setting ค่า stream กันเราเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้ตรง Control นะครับฟึบมาถึงตรงนี้เขาจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้เราก็เลือกเป็น stream ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ บริการเนี่ยจะเลือกเป็นแบบไหน เลือกเป็นไลฟ์ผ่าน YouTube หรือว่า Facebook นะครับ หรือว่าแอปอื่นๆเนี่ยเราไลฟ์ผ่านตัว Facebook Live นะครับนี่ตรงนี้เราก็เลือกไปเลย Facebook แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็น Default มีรหัส stream นะครับ คราวนี้รหัส stream เนี่ยเราจะเข้าไปที่ Facebook ของเราเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาเลือกเป็นวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ ตรงนี้วิดีโอถ่ายทอดสด เขาจะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องของ iMac ตัวนี้เราจะไม่ใช้ เราจะมาที่ ยู เอส อี Stream Key นะครับ ตรงนี้พอเราเปิดเข้ามาครับ เราจะเจอกับเซิร์ฟเวอร์นะแล้วก็ Key Stream เราคัดลอกแค่ Key Stream พอแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเข้าที่ โอ บี เอส เราลบอันเก่าออกก่อน เราวาง อ่า อันนี้คือ Key Stream นะครับ ตกลงนะครับ แล้วก็เริ่มสตรีมมิ่งตรงนี้ พอเรากดเริ่มสตรีมมิ่งตรงนี้ตัว Facebook ของเรานะครับ มันยังไม่ได้เริ่มทำการ stream นะ มันกำลังเชื่อมต่อวิดีโอ อันนี้วิดีโอถ่ายทอดสดของเรานะครับ ก็มาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราจะเริ่มทำการถ่ายทอดสดนะครับ เราก็กดถ่ายทอดสดตรงนี้ได้เลย แล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วลองฟังเสียงด้วยว่าเสียงมาโอเคไหมฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ด้วยว่าเสียงมาโอเคไหมฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เสียงต่อเข้ากับ Mokose หรือว่ากล่อง Capture Card ของเราเนี่ย เราจะได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่า
โอเคเสียงมาค่อนข้าง
แล้วเรามาดูเมื่อเราไลฟ์สดด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ Mirrorless หรือว่า Compact อะไรต่างๆ ที่มันทำหน้าชัดหลังเบลอได้เนี่ยว่าผมสามารถที่จะแบบนี้ เดี๋ยวเราดูที่หน้าจอตรงนี้ เห็นไหมว่าหน้าชัดหลังเบลอ มันจะขึ้นไปอยู่ในการ live stream ของเรา เราก็สามารถที่จะรีวิวสินค้าอะไรผ่านการไลฟ์สดได้แล้ว คราวนี้ง่ายๆ แค่นี้เองครับ ขั้นตอนในการทำไลฟ์สด พอเรากดหยุดไลฟ์สดนะครับ ตรงนี้เราก็มาหยุด stream ได้เลย แค่นี้นะครับสำหรับการทำ live streaming ระดับมือโปรเลย ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ Mirrorless หรือว่า Compact แบบที่ผมกำลังทำอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะครับ มีชุดไฟกล้องไมค์แล้วก็ Capture Card คอมพิวเตอร์จบ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอุปกรณ์เซตไลฟ์ในวันนี้นะครับ แนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะไปซื้อหาอุปกรณ์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้มา บางทีเราไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรก่อนอะไรหลังดีนะครับแต่ว่าคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเพื่อนๆจะเซตไลฟ์แบบนี้ครับ เพื่อนๆต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างถึงจะเพียงพอนะครับ งบประมาณของเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ไม่บานปลายออกไปนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราชาวเทพแกดเจ็ตคลิปหน้าจะมีเทคนิคแล้วก็ gadget อะไรใหม่ๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ